สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ที่รวบรวมคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญวิชาพยากรณ์แขนงต่างๆ แม่นยำชี้ชัดตรงประเด็น โดยดิฉันอาจารย์เจี๊ยบพรประภาพันบุรณะเป็นผู้ดำเนินรายการ และวันนี้นะคะได้เรียนอาจารย์เอ่ออาจารย์พิทยาเต่า Lotto ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์เต่าเนี่ยแหมก็มีชื่อทางด้านเอ่อให้เลขเด่นนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้อาจารย์เต่าจะมาให้โชคกับท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันที่ สิบหกเมษายน
ค่ะ
หกสอง นี้นะคะ อาจารย์คะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าคราวนี้จะมีเลขอะไรเอาอันไหนดีเอ่ย
ก็ เดี๋ยววันนี้เรามาดู
เอาอันไหนคะ
เรามาดูดาวก่อน
ดูดาวเนาะค่ะ เพราะว่านี่คือที่มาของเลขนะคะเด่นๆในวันนั้นค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์
เห็นนะคะ
ให้คุณ
ค่ะ
ดูดาวขึ้นมา
อ่ะ เชิญค่ะนะคะ วันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสอง
ค่ะ
นะคะ มันเป็นวันอะไรคะอาจารย์คะ
เอ่อวันอังคารค่ะ
มันเป็นวันอังคาร
วันอังคารอังคารที่สิบหกนี้นะคะเลขเนี่ยนะคะประจำของวันอังคารก็คือเลขสาม
ค่ะ สาม ค่ะเลขสามค่ะ
นะคะ แล้วก็มีกำลังเขาเรียกว่ากำลังของดาวอังคาร
ค่ะ ค่ะ
นะกำลังของดาวอังคารก็คือเลขแปด
แปด ค่ะ
นะคะทีนี้ในวันที่หนึ่ง สิบหกเมษายนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อดาวพระเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยที่ที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในวันนั้นเนี่ยณเวลาที่สำคัญคือเวลาที่สลากกินแบ่งออก
สี่โมงเย็น
ประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบห้าขึ้นไปไม่เกินสี่โมงเย็น
บ่ายสามโมง ค่ะ ค่ะ
ลัคนาเนี่ยนะคะในวันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า
อยู่ตรงนี้ ค่ะ
จุดที่สำคัญคืออยู่ที่ราศีกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกครั้งลัคนาจะอยู่ตรงช่วงราศีกันถูกไหมคะ
นะคะ ไม่ใช่ค่ะไม่ทุกครั้งลัคนาจะเคลื่อนไปตามไปตามเวลาที่ในวันนั้นๆเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ตรงไหนนะคะดาวอาทิตย์อ่าดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีอะไร
อ๋อค่ะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ๋อค่ะ
ลัคนาคือจุดจุดของเวลาในวันนั้นๆ
ที่อาทิตย์อยู่
ที่ที่ค่ะที่ที่
ค่ะ ค่ะ
พระอาทิตย์สถิตแต่ละราศีนะคะอ่าทีนี้ในวันที่สิบหกนั้นนะพระอาทิตย์ย้ายละย้ายจากราศีมีนนะคะเข้ามาสู่ราศี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมษ
ค่ะ
พระอาทิตย์ย้ายเข้ามาตรงเนี้ยนะคะเขาเรียกว่าตำแหน่งในในวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเด่นมากคือเป็นอุด
ค่ะ อุดไหม ค่ะ อันนี้เป็นอุดค่ะ
นะคะเป็นอุดแล้วเนี่ยเป็นอุดแล้วไม่เท่าไหร่
อุดแปลว่ายิ่งใหญ่เนาะ
อ่าไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ได้ตำแหน่งเนี่ยองศาของดาวเนี่ยได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าวรโคตด้วยคือวรโคตมะนวางนั่นเองนะคะ
อือหื อวรโคตมะ
ค่ะถือว่าเด่นมากๆแต่ว่าดาวอาทิตย์ที่เข้ามาตรงจุดเนี้ยนะคะมันเข้ามาในนวางที่เขาเรียกว่านวางขาดค่ะอาจารย์
อ่า ค่ะ
นวางขาดคือนวางเขาเรียกว่าน้ำนวางน้ำต่อไฟ
ค่ะ
ราศีธาตุน้ำต่อธาตุไฟในนวางลูกแรกเนี่ยอยู่ในนวางขาด
ค่ะ
ซึ่งถามว่าอาทิตย์ตรงนั้นเด่นจริงไหม
ก็
อาจารย์ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ
ด้อยไปหน่อย
อ่าด้อยด้อยไปนิดนึงแต่ว่าอาจารย์ดูสิคะถ้าสังเกตนะคะมันจะมีดาวมฤตยูคือเลขศูนย์
เหรอคะ ค่ะ อยู่ด้วย
อยู่ด้วยในราศีเมษซึ่งมันก็เหมือนกับว่าพระอาทิตย์เนาะอาจารย์ไปอยู่ตรงไหนก็เหมือนกับว่าไปไปกระตุ้นดาวตรงจุดนั้นเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ให้เขาทำงาน
ใช่เพราะนั้นเลขศูนย์ก็ถือว่าสวยเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะอ่ะต่อมาในราศีถัดมาเลยนะคะที่ราศีพฤษภ
ค่ะ
ก็จะมีดาวอังคารนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ดาวอังคารเลขสามแต่ดาวอังคารเนี่ยย้ายเข้ามาตรงราศีพฤษภเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระยะหนึ่งแล้วนะคะโดยตำแหน่งตรงนี้เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งปราลเกษตร
ค่ะ
หรือ
ปละ
เป็นราชาโชคด้วย
อืม ค่ะ
นะคะแต่ว่าดาวอังคารตรงจุดเนี้ยไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่
อืม เพราะว่าเขาเป็นประเนาะ
แม้ว่าใช่แต่แม้ว่าวันนี้จะวันที่สิบหกนี้จะเป็นวันอังคาร
ค่ะ ค่ะ
นะคะท่านก็ลองพิจารณาดูต่อมาในราศีมิถุน
อืม ค่ะ
ก็จะมีดาวพระเคราะห์องค์หนึ่งนะคะที่สถิตอยู่ก็คือดาวราหูหรือเลขแปดนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งดาวราหูอันเนี้ยย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่ยี่สิบสอง
กุมภา ค่ะ
กุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะ
ย้ายเข้ามาแล้วแล้วองศาดาวเนี่ยเขาก็เรียกว่าดาวราหูเนี่ยเดินสวนทางอาจารย์เดินสวนทางกับดาวพระเคราะห์อื่น
ใช่ค่ะกับชาวบ้านค่ะ ค่ะ
โดยเขาเรียกว่าอ่าเดินย้อนจักรว่างั้นเถอะเพราะนั้นในตำแหน่งที่อยู่ในนวางเนี่ยก็ยังได้วรโคตมะอยู่
ค่ะ อืมค่ะ
คือเข้าในนวางลูกสุดท้ายนวางลูกที่เก้าของราศีมิถุน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะอ่าต่อมาที่ราศีสิงห์
ค่ะ
ราศีสิงห์เนี่ยดาวจันทร์
ค่ะ
นะคะดาวจันทร์คือเลขสอง
ค่ะ
จะเข้าไปสถิตอยู่ในวันนั้นนะคะแล้วก็จะมาเจอลัคนา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะในราศีถัดไปที่มีดาวพระเคราะห์อยู่อีกก็คือราศีพิจิก
ค่ะ
ราศีพิจิกจะมีดาวเขาเรียกว่าดาวเกต
เกต ค่ะ
เลขอะไรคะอาจารย์
เลขเก้าค่ะ
เก้านะคะดาวเกตเลขเก้า
อาจารย์วาด <laughs> เหมือนเลขสามมีหางเลยเออ
เหมือนไหมคะนะค่ะอาจารย์จะเขียนเลขเก้าไม่ค่อยสวยนะคะ
ค่ะค่ะ เลขเกต ค่ะ
อ่าแล้วก็ต่อไปนะคะในราศีถัดไปก็คือราศี
ธนู
อ่าธนูนะคะอาจารย์มีดาวอะไรคะอาจารย์
มีพฤหัสกับดาวเสาร์ค่ะ
ค่ะดาวพฤหัสเลขห้าและดาวเสาร์เลขเจ็ดนะคะ
เลขห้า เลขเจ็ดคู่พระคู่โจรค่ะ
ค่ะคู่พระคู่โจรนะคะแล้วก็ต่อไปอีกสองราศีคือราศีกุม
ค่ะ
มีดาวศุกร์
ศุกร์ค่ะ
และก็ดาวพุธ
ดาวพุธอยู่ที่ราศีมีน
สุดท้ายอยู่ที่ราศีมีนนะทีนี้นะคะเราก็มาดูว่าตัวเลขเหล่านี้อะไรที่มันสัมพันธ์กับลัคนา
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะจุดลัคนาเหมือนกับเวลาตกฟากของคนเนี่ยคนเกิดวันไหน
ค่ะ อืมค่ะ
เดือนไหนนะคะ
ค่ะ
เวลาตกฟากอะไรก็คือลัคนาอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะเรามาดูตรงนี้ค่ะ
ค่ะอาจารย์เห็นเลขอะไรเล็งอยู่ตรงข้ามลัคนาไหมคะ
เล็ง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  เล็งนะคะ เลขสี่
เลขสี่นะคะเลขสี่เลขสี่เนี่ยถือว่าส่งกำลังถึงลัคนาเลยในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าอะไรคะ
ค่ะ มีพลังเหรอ
ให้กระแสร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้กระแสเล็ง
ค่ะมีอิทธิพลให้กระแสถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วดาวพุธเนี่ยเพิ่งยกย้ายเข้ามาด้วยนะคะยกย้ายเข้ามาจากอยู่ที่ราศีกุมอยู่ตั้งนาน
เล็งค่ะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ กุมมามีนค่ะ
นะคะ แล้วก็เข้ามีเลยเพราะฉะนั้น
แล้วเพราะว่าดาวที่เพิ่งย้ายย้ายเข้าย้ายออกเนี่ยมันจะมีพลังถูกไหมคะอาจารย์ค่ะ
เพิ่งยกย้ายใช่ย้ายเข้าย้ายออกถูก ใช่แล้วองศาของดาวพุธคือเลขสี่เนี่ยนะคะองศาของดาวเนี่ยใกล้ลัคนาด้วยใกล้ลัคนาที่ราศีกันอีกต่างหาก
อืมค่ะยิ่งใกล้ยิ่งแรงค่ะ
ยิ่งใกล้ยิ่งแรงแล้วไปอยู่กับดาวคู่มิตร
อือหื
คือองศาดาวเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในนวางลูกเดียวกันเลยคืออยู่
อ คู่มิตรคือ
ใช่คู่มิตรก็คือดาวจันทร์แล้วก็เลขสองแล้วก็อยู่กับเลขเจ็ดคู่สมพล
ค่ะ มันไหนมันอยู่กันตรงนี้
นะคะ องศาค่ะเป็นองศาของดาวพระเคราะห์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยอาอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ทำมาให้นะคะ
อ๋อค่ะ
คือถ้าใครสนใจเนี่ย
หมายถึงว่าองศาเดียวกันเหรอคะ
เขาเรียกว่าองศาของลัคนาเท่าเท่ากันใกล้เคียงกันซึ่งองศาของดาวเนี่ยถ้าใกล้กันไม่เกินสามองศายี่สิบนะคะ
ค่ะ
จะเข้าไปอยู่ในระหว่างลูกเดียวกันซึ่งตรงเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็มาศึกษานะคะมาเรียนมาเรียนกับอาจารย์ภายหลังนะคะในวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมองว่าเลขสองเลขสี่เลขเจ็ด
ค่ะ
นะคะเลขสองเลขสี่เลขเจ็ด
ค่ะ
เด่นทั้งสามตัว
ค่ะ
นะคะเมื่อกี้เราพูดอะไรไปอีกแล้วอาจารย์ก่อนหน้านั้นมีเลข
เมื่อกี้เราพูดเล็งไง
เรียนเลขหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถูกไหม
เลขหนึ่งเป็นอุด
เลขหนึ่งมาอยู่กับศูนย์มฤตยูนะคะเท่ากับเราได้กี่ตัวแล้วคะอาจารย์
ค่ะ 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 สาม สี่ ห้า ค่ะ
ห้าตัวนะคะ อีกอีกดาวหนึ่งที่เด่นก็คือเลขห้านะคะเลขห้าดาวอะไรคะอาจารย์ดาวพฤหัสนะคะเพราะดาวพฤหัสอยู่ราศีธนูเป็นธาตุไฟ
พฤหัสค่ะ เด่นเพราะ ค่ะ
ตีโกนกับดาวอาทิตย์
ค่ะ
ถูกไหมคะธาตุไฟแล้วแล้วเป็นคู่มิตรด้วยอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เต่าก็คิดว่ายังให้ความสำคัญกับเลขห้าอยู่
ค่ะ ค่ะ ได้หกตัวแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ทีนี้เรามายกกันเลยดีกว่าไหมอาจารย์ยกกระดานเลยนะคะ
ค่ะ หกตัวแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ตามนี้นะคะ
ค่ะ
ตามนี้
ถ่ายรูปไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ คือมีเลขสองนะคะ
เลขเก้า
เลขเกา
เล้ขเจ็ด
เลขเจ็ด
เลขหนึ่ง
เลขเลขห้า
เลขห้า
เลขสี่เลขศูนย์แล้วมีวงเล็บอีกอาจารย์
ไหนไหน อ๋อค่ะ
มีวงเล็บหนึ่งอีกค่ะ
ไอ้วงเล็บเนี่ยนะมันร้ายนะคะ
ไอ้วงเล็บเนี่ยนะคะ
ไอ้วงเล็บเนี่ยค่ะ
เหมือนคราวที่แล้วเนี่ยอาจารย์ก็
วงเล็บเลขสอง
วงเล็บเลขสองไว้นะคะ
และอาจารย์จิ๊บก็ถามว่าวงเล็บทำไมใช่ไหมคะ
เอ่อก็เสียดาย
อือหือ ปรากฏว่ามันมาเลยใช่ไหมคะ
มาจริงๆเลยคือมันมาอะไรคะอาจารย์สองอะไรคะ
จำไม่ได้ค่ะสอง
เอ่ อ
สองอะไร สองห้าสอง
อ่ามาสองห้าข้างล่างมาห้าสองอ่าเลขท้ายเลขท้ายเลขท้ายสองตัวค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะคือ คืออาจารย์เป็นคนไม่เล่นค่ะ ก็เลยลืมสองห้า
เลขท้ายสองตัวของลอตเตอรี่เนี่ย
ค่ะ
สลากกินแบ่งเนี่ยมาห้าสองนะคะแล้วเลขท้ายอ่าสองตัวของวันที่หนึ่งก็มาอ่าเจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหก
อาจารย์คราวที่แล้วก็พูดไว้
จำได้คราวที่แล้วอาจารย์เนี่ยมีแปดอยู่ตรงกลาง
ว่าหก เน้นเลขหก
อาจารย์บอกอาจารย์เน้นเลขแปด
อ่า
ปรากฏว่าสามตัวมันออกแปดแปดแปด แปดแปดแปด
แปดแปดแปดแต่ว่าอาจารย์เน้นเลขหกด้วยเลขหกเลขเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็มา
อาจารย์ค่ะคราวนี้ก็มีเลขสองก็มีห้าก็มี
ค่ะ
ค่ะ
มีเลยเอาเลขเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไม่ไปไม่ค่อยพ้นแถวนี้ค่ะ
ก็มันก็มีเลขศูนย์ถึงเลขเก้าอ่ะ
มันมักจะมาเลขมันมักจะมาซ้ำๆซ้ำๆเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์คะ แล้วคราวนี้อาจารย์เน้นเลขอะไรคะ
นะคะ เน้นเหรอคะ
บอกท่านผู้ชมได้ไหมเอ่ย
เอออันนี้ถ้าจะให้เลือกจริงๆต้องต้องไปเลือกเอาเองแบบแม่อาจารย์มันขึ้นอยู่กับ
อา อาจารย์ อาจารย์อาจารย์เอาไว้ตรงกลางเนี่ย มันมีน้ำหนักมากกว่าตัวอื่นไหม
เออจริง
หรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ท่านผู้ชมเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับดวงของตัวเองเนาะนะคะแต่ถามว่าเลขเด่นจริงๆในวันอังคารที่สิบหกเนี่ยชอบจริงๆเลยเนี่ยนะคะคือชอบเลขศูนย์เลขห้านะคะ
ค่ะ
ชอบเลขศูนย์ชอบเลขห้าชอบเลขสี่
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อย่าชอบเยอะ
อย่าชอบเยอะเดี๋ยวนะคะอาจารย์เจี๊ยบนิดนึง
ชอบน้อยๆและอันนี้ก็เอามาผสมกันเองใช่ไหมคะสองห้าห้า
ค่ะได้
สองห้าเก้าเก้าห้าค่ะ
นิดนึงนิดนึงค่ะอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เต่าเนี่ยจะมีสูตรนะคะแต่สูตรอย่างที่บอกแล้วว่าอาจารย์เจี๊ยบถามว่าอาจารย์เต่าชอบเลขอะไรนะคะเน้นได้ไหมเราบอกสูตรเนี่ยเลขโหราศาสตร์เนี่ยดาวอย่างที่อาจารย์บอกสิบตัว
ค่ะ ใช่
มันเด่นเกือบหมดเลยอย่างเมื่อกี้เราพูดไปทั้งหมดมีตั้งกี่ตัว
ใช่ เจ็ด
ถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะนั้นแต่อาจารย์เต่าเนี่ยจะมีวิชาที่ที่ถ้าเกิดใครสนใจที่จะมาเรียนเนี่ยนะคะอ่า
ค่ะ
ฝากเบอร์ไว้ด้วยนะคะ
ฝากเบอร์ไว้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ค่ะ
ห้าหนึ่งสอง หนึ่งสี่เก้าสอง
ค่ะ
นะคะ
หรือโทรมาที่สาขาบางขุนนนท์เลยนะคะ
สาขาบางขุนนนท์
ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่เก้าหนึ่งสองสองเพราะว่าอาจารย์เต่าจะสอนที่สาขานี้สาขาเดียวค่ะบางขุนนนท์นะคะมาลงชื่อไว้ว่าสนใจชื่อวิชาเลขเลข
เก้าหนึ่งสองสอง สอนที่สาขาบางขุนนนท์เท่านั้นเท่านั้น ค่ะ เอ่อ เลข เลขเด่นนำโชค
เลขเด่นนำโชคของอาจารย์เต่าพิชยา
ค่ะ Lotto อาจารย์เต่า Lotto
นะคะอ่าอาจารย์เต่า Lotto นะคะเขาก็จะลงชื่อเอาไว้
ค่ะ
พอได้จำนวนหนึ่งก็จะติดต่ออาจารย์มาสอนนะคะสอนอาทิตย์ละสองชั่วโมงเนาะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เออ ถ้าสอนจะเป็น จะไม่ได้เปิดสอนเป็น เอ่อ ประจำแต่ว่า
เอาสอน
จะเป็นคลาสพิเศษอาจจะเช่น
คลาสไปเลยกี่วันคะอาจารย์
เอ่อ ก็สองวัน
สองวัน
ค่ะ สองวันสอนเต็มวันสอนเต็มวันค่ะ
สองวันเต็มวันแหมอาจารย์เจี๊ยบลงชื่อคนแรกเลยนะคะ
เอ่อ ค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านะคะ ต้องมีพื้นไหมคะอาจารย์คะ
เอ่อ มีพื้นโหราศาสตร์บ้างก็ได้แต่ถ้าถ้าใครไม่มีเลยเนี่ย
ก็ดี
ไม่เป็นไรเพราะว่าเน้นสูตร
ก็ได้
ลองดูนะคะอาจารย์
โอเคค่ะ
อันเนี้ยจะให้
น่าสนใจมากเลยค่ะ
จะให้เลขของสูตรไว้
เพราะว่าของอาจารย์เต่า Lotto เข้าทุกงวด
ค่ะ
จริงๆ
ค่ะเข้าทุกงวด
ค่ะ
ลองเข้าไปติดตามดูได้นะคะ ในเพจ ในเพจนะคะเพจอาจารย์พิชยาเต่า
ค่ะ ทีนี้
Lotto
ภาษาไทย
อ่ะ นี่เลยค่ะอาจารย์ อาจารย์พิชยาเต่า Lotto search ดู
อ่าภาษาไทย
search ดูในเอ่อ
ค่ะ
ใน Facebook ได้เลยนะคะจะขึ้นมาแล้วเข้าไปกด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กดติดตามกดไลค์นะคะจะเข้าไปดูได้เลย
ทีนี้แทนที่จะให้จะคอยดูเทปของอาจารย์ทุกทุกงวดทุกงวดใช่ไหมคะเราก็มาทำเอง
ไม่ไม่ต้องคอย ต้องคอยดูด้วยอาจารย์เพราะว่าจะมาอัดก่อน
ใช่ค่ะ
จะมาอัดก่อน
ใช่คือคอยดูก่อนไง แต่หมายถึงว่าถ้าคุณมาเรียนแล้วคุณจะรู้
มาเรียน จะคิดเอง
จะคิดเองแล้วก็มันก็น่าภูมิใจนะคะ
คิดเอง
แล้วก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ถูกต้องค่ะอาจารย์
ใช่ไหมคะเดี๋ยวเกิด เอองวดไหนอาจารย์เกิดป่วยขึ้นมาคิดไม่ได้ทำยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่อาจารย์ ขอให้อาจารย์แข็งแรงค่ะ
ขออาจารย์แข็งแรงก็อาจารย์ได้บุญอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ให้เองละอีกหน่อยพอมีนักเรียนเรียนเยอะๆ
เพราะว่าอาจารย์ได้บุญอยู่แล้วค่ะอ่า
แล้วก็ไม่ให้ แล้วให้เขาไปคิดเอาเอง
ค่ะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยให้โชคกับทุกคนทุกงวดเลยนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ได้บุญค่ะ
อาจารย์ลองดูนะคะ อันนี้สูตร แต่ว่าไม่บอกที่มาที่ไป
โอเค
นะคะ แต่จะบอกเลขไว้ในสามตัวนี้ สอง สาม กับสี่เนี่ยนะคะ หนึ่งหรือสองในสามตัวนี้มาแน่นอน ลองดู
สองสามสี่
นะคะ อันนี้เป็นสูตร
ค่ะ
ไม่ได้มา
ค่ะ
ไม่ได้มาจากโหราศาสตร์
แต่แต่ถ้าเรามาเรียนอาจารย์เราจะรู้เลยใช่ไหมคะว่าอาจารย์เอามาจากไหนใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะท่านผู้ท่านผู้ฟังคะ
สองสามสี่ค่ะ
โทรมา อ่าโทรมาบอกชื่อไว้ว่าสนใจที่จะเรียนเลขเด่นนำโชคของอาจารย์เต่า Lotto นะคะ ขอให้เราได้สักสิบคนนะคะ สักสิบคนเราก็จะเปิดคลาสให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขาทีนี้จะฝากไว้นิดนึง วันนี้นะคะ
ค่ะ
คลิปนี้เราจะให้เป็น เอ่อ เลขในตารางทักษะ แต่เดี๋ยวพอสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะ
คลิปที่สองเนี่ยให้ท่านมาติดตาม เอ่อดูอีกนะคะ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยจะนำเลขชุด
โอ
เหมือนคราวที่แล้วอาจารย์
้ค่ะ
เอาเลขชุดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาลงให้ท่านผู้ชมดูเพราะนั้น
ต้องติดตามกัน
อย่าลืมติดตามค่ะยังไงก็วันนี้
ค่ะ ค่ะ อ่ะ คราวนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์เต่า Lotto มากนะคะ
ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ใครกดก็จะมีโชคนะคะอ่าขอให้รวยๆเฮง
ก็ขอให้รวยๆเฮงๆ อย่าลืมเข้ามาดูนะคะในคลิปที่เราลงให้ของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเนี่ยใช้ชื่อว่าเลขเด่นนำโชคของอาจารย์พิชยาเต่าลอตโต้
ๆใช่ค่ะ เลขเด่นนำโชคค่ะเลขเด่นนำโชคค่ะ
ค่ะ ของอาจารย์พิชยาเต่า
ค่ะ
Lotto ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ